มาก่อนได้เลย
นั่งวะเดี๋ยวเปิดไทยนั่ง แม่น โอ้เยี่ยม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 
คุณจะเปิดแฟลชทำไมคะ
เอ้า โอ้ตาย นัดที่หายนัด อย่ามาหายแถวนี้
บ่แม่น ไปเนี่ยไปไป
<laughs>
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะพี่
ปรบมือเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ
โรงเรียนแรกนะคะ ท่านผู้อำนวยการ ผาจันทร์นะคะเป็นผู้อำนวยการ กองขบวนพาเหรดนะคะ
ค่ะและนอกจากนั้นท่านก็ให้การสนับสนุนครบทุกรายการเลยทีเดียวนะคะ
ผู้ถือป้ายโรงเรียนค่ะ
นางสาวณัฐนิชาสมศรีถือป้ายโรงเรียนบ้านคำว่าวิบูลราชสามัคคีค่ะ
คทากรหมายหนึ่งนะคะเด็กหญิงปราทิพย์คถาหมายสองนางสาวอาริยาฉลาดหาหมายสามเด็กหญิงสุภาพรบุญงาม
หมายหนึ่งนะคะนางสาวสุดารัตน์โคตรวงทองสองนางสาวจิวราสุดอารมณ์สามนางสาวอภิญญากิจจันทร์สี่นางสาวพันธิตา รุ่งเลิศค่ะ
สวยงามมากเลยนะคะมีทั้งพานพุ่มสักการะและพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ โรงเรียนที่สองนะ เราไม่ต้องเดินรีบนะคะเราจะเว้นจังหวะนะคะ
เข้มแข็งและแข็งแรงมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับขบวนพาเหรดจากคำว่าวิบูลราช สามัคคีนะคะปิดท้ายด้วยคณะทำงานคุณครูนะคะ จากโรงเรียนคำว่าทุกท่านนะคะ วันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ มือซ้ายถือถุงขนมมือขวาถือแก้วนะคะ ขออนุญาตทักทายแบบนี้นะคะนะคะคุณครูชื่นชมมากเลยค่ะคำว่านะคะ สวยสดงดงามนะคะไม่น่าแหละนักเรียนหน้าตาดีเพราะคุณครูนี่เอง ขบวนที่สองค่ะตามมาด้วย
ร้อยเมตรชาย กรรมการตีธงเขียวเรียบร้อยรุ่นนี้รุ่นใหญ่ไฟกระพริบนะครับ นักกีฬาพร้อมแล้ว เข้าที่ ระวัง ไม่ฟาวครับปล่อยมาแล้วครับมี slow motion มีสะดุดเล็กน้อยสำโรงคำว่าคำว่าสำโรงดูตัวใหญ่คำว่ากับสำโรงกรรมการจับตาดูให้ดีใครหมดแรงใครแรงดีกว่ากัน คำว่าสำโรงสำสำสำโรงคำว่า สำโรงคำว่าครับ สามเหรียญนะครับลูกนี้จับลูกเรียบร้อยนะครับดูในเต็นท์เป็นระเบียบเรียบร้อยมากปีนี้มีตัดสนามเล็กน้อย เสื้อฟ้าๆเดี๋ยวบัตรให้ยองมาจากดอกเรียนตัดสนามเขาดิ
โอ้ยอาร์ตี้ยังไม่เด้งแถวนี้
ไม่มีตัดสนามครับขอบสนามตรงนี้มันขมาถอยอีกนะ
เผลอบ่ได้เด้งอย่างเดียวเว้ย
ถอยอีกลูก บันสำโรงหรือบันนาท่มนั่นสีชมพูนั่นถอยอีก ถอยอีกถอยอีก โอเคนะครับถอยจากเส้นนะครับธงเขียวคุณคุณน้องนศ ตีธงเขียวเรียบร้อยเที่ยวนี้นักกีฬาพร้อม เข้าที่ ระวัง ฟ้าวบันคำว่าโอ้นักร้องก่อยออกก่อน เมื่อไม่ได้กินข้าวเด้อ ให้อภัยเพราะว่าร้องเพลงมวล ไม่เป็นไรนะครับ ทั้งเป็นนักร้องทั้งเป็นนักวิ่งนะครับ พร้อมนะครับที่เอาแก้มือแก้ตัวจากการฟาออกตัวฟาว เข้าที่ ระวัง เที่ยวนี้ไม่ฟาวครับปล่อยมาแล้วสำโรงคำว่าคำว่าสำโรงใครแรงกว่าการจับตาดูลูกที่สองลูกที่สองแรงขึ้นมาหมายเลขสิบเจ็ดพิซซ่านักฟุตบอลดูที่แรงปลายใครจะดีกว่ากัน น่าจะเป็นคำว่าสำโรง สำโรงคำว่านะครับ โอเคครับ น้ำแคนดอนทวีนามนนาทมใครจะชิงเข้าที่สามครับนามนนาทม ดูเหมือนนามนแรงขึ้นมาครับนาทมทำไม่ทัน นาแคนอนุบาลน้ำแคนนะครับ ดอนตลีและนามนพอแล้วลูกยังไม่ถึงเส้นไม่ถึงเส้นครับ เรียบร้อยครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องกีฬานะครับ พวกเราเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพแล้วก็ นะครับวิ่งผลัดใครทรา ไม่เข้ารอบไปเลยครับ แค่พากินนะลูกเด้อ
เส้นไรลูก
กินพร้อมครู่
ผู้ใดแล่นก่อนเนี่ย
บ่เกินสร้างหน้าที่เรียบร้อยแน่นอน
เออนาง นางลง
มัธยมครับสำโรงรุ่นหนึ่งคำว่ารุ่นสองสำโรงรุ่นสามคำว่ารุ่นสี่ นะครับรุ่นนี้วิ่งมาตั้งแต่อนุบาลครับ ดูว่า
โอ้ย
ใครจะอยู่จะไปเมื่อกี้อุบัติเหตุไม่เป็นไรนะครับ
นั่ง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 
ขาอ่อนนักฟุตบอล
เออ
เข้าจุดเรียบร้อยทางจุดสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ ชิงชนะเลิศมัธยมหญิง โอเพ่นสี่คูณร้อยเมตรธงเขียวพร้อมนักกีฬาพร้อม
เออ
เข้าที่ ระวัง ปล่อยไปแล้วครับไม่มีฟาว
ยังไงเค้กเค้ก
รุ่นนี้รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ เจอกันมาแล้วที่ฟุตบอลเมื่อวานวันนี้เพื่อนกันทั้งนั้นรู้จักกันทั้งนั้น
ไป
รักใคร่สามัคคีกันทั้งนั้นนะครับ การกีฬาคือเรื่องรองแพ้ชนะเรื่องรองนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้คำว่าสำโรงดูเหมือนคำว่าจะนำอยู่แต่สำโรงอยู่ลู่ใน สำโรงอยู่ลู่ในตอนนี้ดูไม้ที่สามคำว่ายังเหลื่อมอยู่นิดๆแต่ดูที่ใครจะส่งไม้ก่อน
ผู้ใดน่ะ
ไม้ที่สองส่งไม้ไม้ที่สาม ไม้ที่สามใครส่งก่อนใครรับก่อนคำว่าสำโรงรับพร้อมกันดูไม้ที่สามครับนักร้อง เค้กน้อยจันเมืองนะครับเค้กน้อยนนนานันนิชาสมศรี เมื่อสำโรงนะครับ ลองเพลงกับเก่งที่ลูกสาวคอยแอนก็ไหวพี่น้อง ไม้สุดท้ายครับดูนักฟุตบอลหมดแรงไปแล้วดูเหมือนนำนะครับพิซซ่านะครับ ประธานนักเรียนคำว่าตอนนี้นำโด่งขึ้นมา คำว่าสำโรงคำว่าสำโรงแล้วก็เพชรน้ำหอมเพชร ปิยธิดานักมวยเหมือนกันครับโอ้โหจบเรียบร้อยสำหรับมัธยมมานะครับ
เฮ้ยฮะฮะ โอ้
สี่คูณร้อยเมตร
มาตรฐานว่ะ
ชิงชนะเลิศในรายการที่ ไม่สี่รุ่นนี้เคยวิ่งทุกปีครับ ไม่ต้องบอกหลายความใหญ่ผู้เบาหลายผู้เบา น้ำลายเป็นคล่องเดินตามไปครับ เพื่อนกันนะครับรู้จักกันเป็นอย่างดี โอเคครับหมายหนึ่งในสามเดินตามลูกครับ มัธยมหญิงเตรียมต่อเลยนะครับ รอบชิงชนะพี่น้องเหลือไม่กี่รายการนะครับใช้เวลาไม่เกินสามสิบนาที
ตัวนี่
เราจะได้ร่วมรับประทานอาหารที่เต็นท์ใครเต็นท์เราเคยไม่เคยกินกับ
โพด ไทย ไทยแลนด์ก่อน
ที่ไปกรรมการไม่ได้จะบอกเลย แต่ว่าดูซิว่า
ตูนมานั่งข้าง จำเพิ่งยืด
ก็
นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนลูกนั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่น
สำโรงอบจภาพต้องอบจ ครับไม้สามไม้สี่เรียบร้อยยังครับไม้หนึ่งเรียบร้อยนะครับ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลง
ไม้หนึ่ง ไม้สามนั่งลงครับ ไม้สี่นั่งลงนะครับ ไม้สองยืนขึ้นครับไม้หนึ่งไม้สองยืนขึ้น
เอานั่งนั่งนั่ง นั่งลงเออ
คุณครูเรียบร้อยหรือยังครับคุณครูสดใส ดรเรียบร้อยนะครับชิงชนะเลิศเลยนะครับ มัธยมชายยืนขึ้นกันครับเอาให้เป็นมาตรฐานครับ คนออกสตาร์ทยืนขึ้นก่อนครับ รอบชิงจะเริ่มแล้วนักกีฬา เข้าที่ วาง ปล่อยไปแล้วครับไม่มีฟาวตอนนี้อยากดูให้ออกใครเป็นใครโอ้โหสำโรงลูกสามแรงเหลือเกินถือว่า
เขาลูกเขาลูก
แต่ลูกสองก็แรงสำโรงแซงขึ้นมา ลูกสามดูจับตาดูลูกสามกับลูกสอง ตอนนี้ใครรับไม้ก่อนโอ้ตายตายตายลงกันลูกคนมาดูเพื่อนหน่อยไปต่อลูกไปต่อไปต่อ ไปต่อลูกไปต่อให้ได้ ไปลูก ดูสำโรงหาลูกวิ่งให้สุดลูก ไปครับ หมายสามสำโรง วิ่งไม่ถูกลูกวิ่งไม่สุด ไม่เป็นไรวิ่งไม่เจ็บไม่เจ็บลูก สำโรงสำโรงคำว่า
เออว่าไม่หยังว่าไม่หยัง
ยังไม่แน่นะครับเข้าโค้งดูที่ไม้สุดท้ายสำโรงสำโรงคำว่า แซงไม่แซงไม่ทันก็ระยะโอ้โหสำโรงสำโรงคำว่า โอ้ ก็หวังลงทุนไม้ถึงลูกสปิริตสปิริตนักกีฬาไม้ถึงเส้นชัยครับ
นะครับ คำว่ามาแรงมากครับปีนี้นะครับ มากนะครับ
สามสี่
ขอเสียงปรบมือให้กับนะครับ นักตะกร้อ นะครับ นะครับ
ครับ
เอามือตบมาเลยนะครับตบแห้งกูมูนะ
สามสี่
ใช่ค่ะ
ครับ
ลงสามเมตรเลยค่ะ
<laughs> สุดยอด
รับไม่ได้ค่ะ
นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ อ่านะครับ ประเภทหญิงมัธยมเนาะนะครับ
ค่ะเหรียญเงินนะคะ โรงเรียนบ้านสำโรงนะคะเหรียญทองได้แก่โรงเรียนบ้านคำว่านะคะ
อ่าสุดยอดครับ
อ่า
ต่อไปครับเป็นกีฬาที่ มีผู้เล่นสูงสุดนะครับ
ครับสามสี่
ได้แก่กีฬาอะไรครับ ฟุตบอลเจ็ดคนนะครับฟุตบอลเจ็ดมนัสนันเดือนแสงรัศมีนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนฟุตบอลนะครับ ขออนุญาต
สามสี่ โอเคครับ
อันนี้เป็นมัธยมหญิงนะครับรายการสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ อีกอึดใจเดียวครับก็จะนะครับถึงพิธีปิดนะครับ สุดยอดนะครับ
ครับสามสี่โอเคครับ
นะครับ
เอาสามสี่
แล้วก็ สำโรงมาเลยนะครับสำโรงนะครับ
วิดีโอ
อ่า กีฬากรีฑานะครับรวม ในระดับมัธยมนะครับให้กับโรงเรียนคำว่าวิบูลย์ราชสามัคคีขอเสียงปรบมือดังๆชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดยอดมาก
สามสี่
นะครับ นะครับท่านผู้อำนวยการสิริพรผาจันทร์นะครับ
ครับสามสี่
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำว่านะครับ เดชดาจางนักเวทีทุน อันทางคมเกี่ยวกันเป็นใจเดียว
บ่อยจะหาย
ประเสริฐสี
จะหายจะละบ่อย ฮึบฮึบ
ทุกสิ่งประสงค์องใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคี
ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ
เป็นภาพอันสวยงามนะครับเป็นภาพที่
ฮึบ
น่าประทับใจนะครับ
ยังงงอยู่
ลำเลจะชูชาติเชิด
ทุกหายโอกาสนอกผมเขานะ
ศาสนา สยามรัฐ สักวัน เรา เรา เกียรติทุ่งเฟืองประดุจแผ่นดิน ไทยอันเดียวขอแรงสอง
ฮึบ
ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
เฮ้ยเบิร์ดพอดี
ใช่ โย่ ใช่โย่ ใช่ โย่ นะครับสุดยอดครับ พิธีปิดของเราเสร็จสมบูรณ์นะครับ
โอ้ส่งท้ายปีเก่า
ทุกประการนะครับขอบพระคุณนะครับ
ส่งท้ายปีเก่าเลยเนี่ย
ท่านผู้บริหารคณะครูบุคลากรทุกท่านนะครับ
เอาพร้อมพร้อมพร้อม